มา <laughs> อ่ะ อายจริงๆนานะเนี่ยเป็นแมวตัวแรกของผมเลย ด้วยความที่ว่าผมต้องกลับไปที่บ้านคุณยาย เปิดประตูเข้าไปได้เจอกับนานะนั่งอยู่ตรงเก้าอี้เก่าๆ รู้สึกถูกชะตา เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คุณโดนัทฟัง คุณโดนัทก็กดเลยกระบะทรายแมวนะทุกอย่างที่เกี่ยวกับแมวนะ พอรับมาเสร็จหมอบอกว่าอายุประมาณ 5 ขวบแล้ว สิ่งที่ผมได้เห็นเลยเนี่ยคือนานะเนี่ยฟิตกับบ้านเรา ต้องบอกเลยว่าเราเป็นพ่อแมวแม่แมวมือใหม่เนาะหาความรู้ทุกอย่างเลยในการที่จะทำให้นานะอยู่กับเราเป็นนานๆขั้นแรกเลยความสะอาดของกระบะทราย 2-3 อาทิตย์เนี่ยเราล้างทีหนึ่งเปลี่ยนทรายให้เขา เรื่องอาหารผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องอาหารเม็ดจริงผมอยากให้บาร์ฟด้วยลองให้ทีแล้วไม่กิน <laughs> ผมพยายามให้อาหารที่เป็นอาหารเปียกเป็นหลักนะครับอาหารเม็ดจะให้แค่เป็น snack อย่างเดียวนะฮะแต่หลังๆมาเริ่มอ้วนมากขึ้นก็อาจจะให้อาหารเม็ดเยอะขึ้นหน่อยอย่างที่3นะเรื่องของการพาไปหาหมอสำคัญมากนะผมกับคุณโดนัทเนี่ยเตือนกันตลอดต้องพาไปหาหมอทุกๆปีเพื่อที่จะ check up ตรวจสุขภาพต่างๆแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะความพร้อมในการที่จะเลี้ยงถ้าคุณไม่พร้อมที่จะเลี้ยงตัวคุณเองแล้วคุณมาบอกว่าอ๋อเดี๋ยวให้ที่บ้านเลี้ยงเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่าคุณอย่าเอาอะไรเข้ามาเลย โอเค